สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องบุญนำโชคทุกท่านทุกคนนะคะ เอาคลิปนี้นะคะเซียนซองก็จะพาคุณพ่อคุณแม่เนาะมาตามแนวทางนะคะ เลขลาวนะคะของผู้เฒ่านำโชคนะคะ หรือว่าพ่อเซียนสุระเมืองอุบลนั่นเองนะคะ หลังจากงวดที่ผ่านมาคุณพ่อคุณแม่โอ้ยบ่ธรรมดานะคะ ผู้เฒ่านำโชคเนาะผู้ใดแตกทั้งบนทั้งล่าง เลขลาวงวดวันพุธที่สามที่ผ่านมานะคะสามมคหกเจ็ดนะคะ นี่ ล็อกเก้าเซียนช่วงนี้เดินดีคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ห้าน้อยนะคะ แตกกระจุยกระจายนะคะ ล็อกเก้าเซียนนี่บ่แม่นแตกตะเล่าวนะคะ ห้าน้อยกับเขาคือกันคุณพ่อคุณแม่ นี่ นี่เซียนสองวงกลมตะเลขลาวไว้เนาะสามเจ็ดล่างนะคะโอโบแมนสามแปดล่างสามเจ็ดบนนะคะเอาเดี๋ยวเซียนซองจะพาคุณพ่อคุณแม่นะคะ ไปฟังบทสัมภาษณ์ของผู้เฒ่านำโชคคือเก่าหนละนะคะ ฟังเสียงพ่อตัวมันจังขังเนาะคุณพ่อคุณแม่ ก่อนสิไปรับชมรับฟังก็คือเก่านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะไปเอาไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพ่อ
เป็นจังไดเนาะมื้อนี้คือติดติดขัดขัดดอ
<laughs> เป็นจังไดพ่อว่างไปจ้า
ก็ว่างอยู่เทิงว่างก็ว่างจะโดนละลากะทาอยู่ก็เลยบ่เห็นโทรมาว่าก็ถ้าพวกที่รับสายก็ตัดไปซื่อๆ
โอ้จ้าพอดีไม่สายเขาจ้าพ่อ
โอ้เป็นจังไดคือมุนปุยจะเรียกว่าหั่น
อุ้ยคักขนาดเอาอีกเนี่ยเด้อพ่อมือนี่
หนึ่งคู่สองคู่สามคู่สี่คู่ห้าคู่หกคู่เจ็ดคู่แปดคู่ทั้งหมดโอ้
โอ้
ยมาจากไหนกันเราก็เดีย
ยคักขนาดพ่อ
เก้าเสียนก็ออกเทิงน้อยออกเทิงเล่าวโอ้ยมันคือสิมหาเฮงนี่เนาะ
จ้า <laughs> กะสมแล้วที่พ่อ
มหาเฮงแท้ตรงมาปีนี่เนาะฮะ
ก็พ่อบอกว่าปีนี้เป็นปีของพ่อเนาะ
โอ้เป็นจะนายแท้
อืม
ย้อนมุมีปุยหยุดเด้อมือแรงกันแล้ว
คนน่ะ <laughs>
อ้าวยาวเฮา
ยาวเลยจ้ะพ่อ
ติงลิงตีลิงตีลิงตีงกะลีกงสางหางสันกีดี
<laughs>
อ้าวเด่นวิ่งรูด
จ้า
แปดเจ็ดกับแปด
เด่นวิ่งรูดไปที่เจ็ดกับแปดค่ะ
เจ็ดเก้าแปดเก้า
จับคู่มีเจ็ดเก้าแปดเก้า
เจ็ดห้าเจ็ดแปด
เจ็ดห้าเจ็ดแปด
อ้าวเอาเอาสามตัวเนาะสี่ตัวไม่ต้องจับหรอกเนาะ
จ้าพ่อ
สามตัวก็มีห้าเจ็ดแปด
ห้าเจ็ดแปด
เก้าแปดเก้า
เก้าแปดเก้า
กันไปที่
จ้า
ห้าหนึ่ง
กันไปที่ห้าหนึ่งค่ะ
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
สามตัวห้าศูนย์หนึ่ง
ห้าศูนย์หนึ่งค่ะ
เออได้ได้สามตัวสามคู่
จ้าพ่อ
จับตัวกันให้น้ำ ตัวกันก็เอาเป็นสามตัวน้ำคู่หนึ่ง
จ้า
เรื่องมันหน่อยโพดเว้ย
<laughs> บ่ชินปานใดติพ่อเลขมันน้อยเกินไปติบ่
เออมันกำลังปรับตัวอยู่
จ้า
กำลังปรับตัวอยู่ เดี๋ยวมันก็ เข้าที่ดอกโอ้ยมันเคยเคยเคยหลายตัวมากหน่อยตัวนี่มันก็เป็นกระเบื้องกระว่างอย่างไรบุ
อุ้ย
เป็นกระเบื้องกระว่างอย่างไรบุอ่าไปที่เก้าเสียน
จ้า จ้าพ่อ
เก้าเสียนวันนี้ก็สวยงามเหมือนกัน มีสี่สี่สี่ห้าสี่หก
สี่สี่สี่ห้าสี่หก
สามสี่สามห้าสามหก
สามสี่สามห้าสามหก
สองสี่สองห้าสองหก
สองสี่สองห้าสองหก
อืมอ้าวป่านนี้ก็ไปที่ฮานอย
จ้า
ฮานอยก็เด่นวิ่งรูดศูนย์กับสอง
ฮานอยวิ่งรูดศูนย์กับสองค่ะ
มีศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์แปด
จับคู่มีศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์แปด
สองสี่สองหกสองแปด
สองสี่สองหกสองแปด
กันไปที่สี่หกสี่แปดสี่เก้า
กันไปที่สี่หกสี่แปดสี่เก้า
โอเค มุนมีปุ๋ยคือเราจ้าเสียงแรง
เอาอีกพ่อมุ่นนุยปุยหันละมากอยู่
ยานมุนมีปุ๋ยดูเด้อตอนเย็น
<laughs>
เด็กเล่นพ่อยังหน่อยตัวนะพ่อ
จ้า
บ่มีลูกพ่อเขาว่าโอ้ยจำกินคนบ่มีผักนี่
อืม
อืมเล่นลูกข้อจักหน่อย เต้น งามๆฟ้อนอ่อนๆตัว
จ้า
อืม จำนี่มันกับมวนเลยตัว
แมนจ้าพ่อ
บ่หาจะเอาหลายดอกมวนคือเก่ามื้อแรงมวนคือเก่า
<laughs>
อืม อ่ะให้มันได้คือว่าหันเนาะ
แมนแมนจ้า
เฮ้ยซื้อจะได้ก็ถือได้เลยว่าหัน
โอ้ยสุดยอดอีหลีพ่อ
เออซื้อจะได้ก็ถือ อันไผซื้อบ่ถือก็แต่บ่ซื้อเนาะ
จ้า <laughs> ถ้าไผบ่ถึกแสดงว่าบ่ซื้อตัวนั้นติ
แม่น <laughs> แต่ว่าเจ้าของบ่ซื้อก็ยังบ่ถือเนาะ
จ้าพ่อ
อ้าวเบิดแล้วเนี่ยสิหายอวยพ่อนี่ก่อน
เอายังบ่ทันได้ได้รถพามาอยู่พ่อ
รถพามาอยู่ไสมื้อนี้มันเดี๋ยวมันบ่มีรถพามาดิมื้อนี้
เอาคือว่าไปซื้ออั่นอะไรอยู่ในเมืองอยู่ซั่นน่ะพ่อ
โอ้ไปซื้ออะไรมาใส่รถคันให้เขาเดี๋ยวเดี๋ยวมันคันนี้ก็บ่บ่มันคันแรกคันนี้ก็บ่มันคันแรกคันนี้บ่มีป้ายทะเบียนคือเก่า
โอ้ยน้อเฮือ
เอาแต่ครับเดี๋ยวนี่นี่คันนี้ไปยันมาจากเคหานี่
ยันมามื้อใดล่ะพ่อ
มื้อเช้านี่ละ
เอาก็หั้นตัวรถพามานั่นน่ะ
เออกันนั่นล่ะไปยันมาเขาตายอยู่บ้านเขาโทษตามไปยันเรา
ปกติแล้วถ้าพ่อไปเอาเองแฮ่งสิมานนี่พ่อ
เออคืออยู่เลย
นั่นตัว
สองห้าแปดเก้านั่นสวยอีกล่ะ
นั่นเห็นบ่ โอ้ยเกือบเป็นบ่ถามเอาน้อนี่น้อ
ฮะ สองห้าแปดเก้าโอ้มาเข้านี่พอดีตัวนี้
จ้าพ่อ
โอ้ยเจริญสิบออกซะนอกมาแรงเนาะ
โอ้ยไปว่าแล้วบ่แม่นสิออกสี่โตบ่พ่อ
จักแล้ว
<laughs>
เก้าเทียนก็มีสองหาน้ำเหรอเอ๊ะ สิ่งติงนิ่งติงนิ่งติง คือคักกับบ่แรงนี่
จ้า
สามตัวแตกเลยแม่หัวขวดเจ้าของมึง
เอ้า หมอควรจั่งใดพ่อ
เอาก็หัวขวดเลยเนาะ
<laughs>
เขาที่ให้ขวดก็บอก
โอ้ <laughs> เอาหัวขวนนั่นล่ะพ่อถูกแล้วซั่นน่ะ
เออกันที่ให้ให้ขวนมันก็ให้บ่เป็นได้มันเท่าล่ะ
จ้า
เอออันหัวขวนนี่มันก็คือเดี๋ยวมันงานฐานะได้หัวนี่
จ้าพ่อ
นั่นนี่บ่
<laughs>
อ้าวมานี่อวยพรได้เนาะ
จ้า
อ้าวโอเควันนี้
ที่ใบเดียวนี่เป็นปฏิทินขอนี่
ให้ เอฟ ซี ที่เข้ามาฟังก็กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนเด้อเจ้าของช่องก็ได้
จ้า
เออให้เพื่อนมีกำลังใจหาแนวทางไปหา อืมซอยๆกันคนละไม้คนละมือเพิ่นก็ได้หลายเองเพิ่นดอก
จ้าพ่อ
นี่ล่ะให้โซกๆไปกดไลค์กดแชร์ให้ ให้ถือสามตัวเด้อมื้อแลงเด้
อื
อให้โซกๆมันหมาน
มสาธุสาธุ
ให้ลำลำ รวยๆถือหวยเลยเบอร์ซื้อตัวใดก็ขอให้ออกตัวนั้น มีเงินมีทองใส่กันสู่คู่สู่คนเงินมันยังหายาก ที่ซื้อที่หาก็ต้องพิจารณาให้มันดีๆ
จ้า
ไตร่ตรองให้มันดีๆเพราะว่าให้ก็เป็นแนวทางกันแล้ว
จ้า
อ้าวส่งๆวันหมานกันสู่คู่สู่คนเอฟซีก็ได้สาธุ
จ้า ขอขอบคุณพ่อจ้าที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี จ้า
โชคดีโชคดี
สาธุ สาธุ
ครับผมครับผม
อ้าววันนี้เป็นจังไดค่ะ ฟังจบแล้วนะคะมื้อนี้นะคะพ่อก็ปล่อยด้วยความมั่นใจความอารมณ์ดีคือเก่าคุณพ่อคุณแม่ แต่ว่าสิแม่นพ่ออยู่ข้างนอกเนาะเพิ่นไปธุระนะคะก็เลยส่งสิเว้าฟ้าวๆแน่นะคะ เดี๋ยวเซียนซองจะมาทวนตัวเลขให้ฟังอีกรอบนึงนะคะ เพื่อหลายท่านหลายคนอาจจะฟังพ่อเว้าบ่ทันเนาะสรุปตัวเลขนะคะที่พ่อให้สัมผัสเมื่อกี้นี่นะคะ นี่ เลขลาวนะคะ เด่นวิ่งรูดไปที่เจ็ดกับแปดค่ะ พ่อให้เลขสามโตมาสามหางเนาะห้าเจ็ดแปด เก้าแปดเก้า แล้วก็ห้าศูนย์หนึ่งค่ะ ส่วนโตจับคู่นะคะให้มากกับมีเจ็ดเก้า แปดเก้า เจ็ดห้า เจ็ดแปดนะคะ กันสามหางนะคะ กันไปที่ห้าหนึ่ง ศูนย์ห้า และก็ศูนย์หนึ่งค่ะ ส่วนเลขล็อกเก้าเสียนในวันนี้นะคะ มีสี่สี่ สี่ห้า สี่หก สามสี่ สามห้า สามหก สองสี่ สองห้า แล้วก็สองหกค่ะ ส่วนผู้ใดเป็นแฟนคลับฮานอยคือเก่านะคะ อยู่ในสี่เหลี่ยมนี่เลยนะคะฮานอยมือนี่นะคะพ่อบอกว่าปังอีกคือเก่านะคะ ส่วนวันนี้นะคะเลขรถพามานะคะ เลขรถนำโชคนะคะ ได้แก่สองห้าแปดเก้าค่ะ คือค่ะคุณพ่อคุณแม่อะลองเบิงลองพิเคราะห์ลองพิจารณาเบิงนะคะ นี่ตามนี้เลยนะคะเอาชัดเจนแล้วนะคะ เลขลาวแนวทางของผู้เฒ่านำโชคนะคะ หลายท่านหลายคนก็รอคอยอยู่นะคะ ช่วงนี้พ่อกะแม่นซะเหลือเกินนะคะ จังใดกะขอให้ เอฟ ซี นะคะ ที่มักในแนวทางตัวเลขของพ่อเซียนสุระในมือนี้นะคะ ถ้าเอาไปเลือกยิบเลือกจับกับขอให้เฮงๆมันๆกันทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้เซียนสองก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ เดี๋ยวจะฝากไปตามแนวทางเลขรัฐบาลไทยคุณพ่อคุณแม่เบิ่งกันต่อเนาะคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ